เราก็มาอยู่ที่ Bundesflaggenamt นะครับ ที่นี่ก็สำหรับเป็นที่สำหรับนักเรียนนายร้อยในเรืออากาศ ที่สอบได้ทุนมาเรียนต่อที่เยอรมันนะครับ นี่นะครับเป็นโรงอาหารที่เรามาทานอาหารกันทุกวันครับ
โรงเรียนนายเรือเยอรมัน หลังจากที่นักเรียนนายเรือจบหลักสูตรภาษาเยอรมัน จะเข้าทำการฝึกศึกษา ณ โรงเรียนนายเรือ ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศเยอรมนี โดยนักเรียนนายเรือจะเข้าทำการฝึกร่วมกับเพื่อนชาวเยอรมันและชาวต่างชาติอื่นๆ ซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่จะได้แลกเปลี่ยนความรู้และวัฒนธรรม สำหรับการศึกษา ณ โรงเรียนนายเรือมีทั้งด้านการทหาร เช่นเดินทางไกล ด้านการกีฬา เช่นพายเรือเดินเรือใบเล็ก ด้านการเดินเรือและกฎหมาย เป็นต้น เรือใบกอชฟอกถือเป็นเรือฝึกนักเรียนนายเรือ ซึ่งเดินทางไปทั่วโลก ระยะเวลาในการฝึกประมาณ 4 สัปดาห์ การร่วมฝึกเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ฝึกความอดทนและการเป็นชาวเรือ และได้มีโอกาสท่องเที่ยวไปยังต่างประเทศ
ครับนี่ก็คือมหาวิทยาลัยทหารประจำเมืองฮัมบวร์กนะครับหนึ่งในสองมหาวิทยาลัยทหารของประเทศเยอรมนีนะครับ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นวันกองทัพไทยครับ พวกเราในฐานะนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในประเทศเยอรมันนะครับ ก็ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ ที่ทางสำนักผู้ช่วยทูตทหารไทยประจำกรุงเบอร์ลินได้จัดขึ้นนะครับ
สำหรับวันนี้ครับเราจะพามาเที่ยวเบอร์ลินกันครับ อันนี้ที่เห็นอยู่เป็นรัฐสภาครับ หรือเรียกว่าบุนเดสทาก อันนี้ครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับ ก็เป็นประตูบรันเดนบูร์เกอร์ทอร์
สวัสดีครับ วันนี้ผมเรือโทพงษ์วิสิทธิ์ไหลทองครับ จะพามาเล่นสโนว์บอร์ด อากาศดี
การเล่นสโนว์บอร์ดก็เป็นอีกหนึ่งกีฬายามว่างของพวกเรานะครับ